เออ นี่หมิว ไหนแกบอกว่าพี่ชายแกจะมางานรับปริญญาแกไง นี่ก็งานจะเลิกแล้วนะ ยังไม่เห็นมาเลยอ่ะ
นั่นดิ ทำไมป่านนี้ยังไม่มาอีกอ่ะ สงสัยงานจะยุ่งมั้ง ก็เลยมาช้า
ใช่หรือเปล่า ไม่ใช่ว่าพี่ชายเขาโกหกแกหรอกนะ
งั้นเดี๋ยวฉันไปตามหาพี่ชายฉันก่อนนะ พวกแกรอฉันอยู่ที่นี่แหละ
เออ น้องครับรบกวนช่วยยกเท้าออกหน่อยได้ไหมพอดีน้องเหยียบโบพี่อยู่อะ นี่น้อง
นี่ แกกล้าดียังไงมาสั่งคนอย่างฉันฮะ ไอ้ขอทานกระจอก
แล้วคิดว่าน้องเป็นใครอะ ใจโตมาจากไหนอะ
นี่ คนที่ต่ำเตี้ยเลี่ยดินอย่างแกเนี่ย ไม่ควรที่จะมาถามฉันด้วยซ้ำว่าฉันเป็นใคร เพราะถ้าสมองของแกยังมีรอยหยักอยู่บ้าง แกก็คงจะไม่ถามอะไรโง่ๆแบบนี้หรอกนะ
ใช่ เพราะว่าแกมันโง่แบบนี้ไง ก็เลยเป็นได้แค่ขอทานเล่ร่อนข้างถนนไม่มีบ้านแบบนี้ ฉันน่ะสมเพชเวทนาแกจังเลย
แรงไปปะน้อง ต่อยพี่แต่งตัวยังไงอะ น้องสองคนก็ไม่ควรมาดูถูกพี่แบบนี้นะ และอีกอย่างพี่ก็แค่มาเก็บโบ ก็แค่นั้นเอง
แกอยากได้โบของแกมากใช่ปะ แกก็ ก้มลงไปหยิบสิ
ทนไม่ไหวแล้วนะ
ทำไม ฮะ ทำไม ฮะ ทำไม
หยุดหยุดหยุด พอได้แล้ว นี่มันอะไรกันอ่ะ พี่เฟิร์ส พี่แต่งตัวอะไรของพี่เนี่ย
ฮะ พี่เฟิร์สอย่างนั้นเหรอ
ใช่ นี่แหละพี่เฟิร์สพี่ชายของฉันเอง
ไหนแกบอกว่าพี่ชายแกรวยล้นฟ้าไง แล้วไงมาเป็นขอทานแบบนี้อ่ะ
นี่แสดงว่าที่ผ่านมาแกโกหกพวกฉันมาตลอดเลยเหรอ
เปล่านะ ฉันไม่ได้โกหกพวกแกเลย
ยายหมิว แกเลิกสตอแล้วทีเถอะ ฉันขี้เกียจจะฟังคำปิ้นป้อนของแกละ
นี่ถ้าฉันรู้ว่าแกจะจนขนาดเนี้ย พวกฉันไม่คบกับแกจนมาถึงทุกวันนี้หรอก ใช่ไหมวิกกี้
ใช่ ใครจะไปรู้เราว่าคนนี้คุณหนูคุณหนูแบบแกเนี่ย มันก็แค่เปลือกนอก ถ้าฉันไม่เห็นพี่ชายของแก ฉันก็คงโง่ไปอีกนานเลย ใช่ไหม
นี่คนอะไร มีพี่ชายเป็นขอทานมางานรับปริญญาน้องสาว และนับตั้งแต่นี้ต่อไป แกไม่ใช่เพื่อนพวกฉันอีก ไปกันเถอะวิกกี้ เสียเวลา
ไปแก
ปานวาดเดี๋ยวก่อนสิวิกกี้ วิกกี้เดี๋ยวก่อนสิ เป็นเพราะพี่เลย ที่แต่งตัวมาแบบนี้อ่ะ เป็นเพราะพี่เลยเป็นเพราะพี่เลย พี่แต่งตัวบ้าอะไรมาก็ไม่รู้อ่ะ เห็นไหม เพื่อนของฉันเนี่ย เขาเกลียดฉันแล้วพี่เขาเข้าใจฉันผิดแล้ว เป็นเพราะพี่คนเดียวเลยอ่ะ
หมิวฟังพี่ก่อนนะ
พี่ไม่ต้องพูดอะไรทั้งนั้นน่ะฉันไม่ฟัง ฉันเกลียดพี่ฉันโกรธพี่
หมิว
ทำไมอ่ะทำไมพี่เฟิร์สต้องทำแบบนี้ด้วยอ่ะทำไมอ่ะ
เดี๋ยวก่อนสิหมิว พี่ขอโทษนะ อย่าโกรธพี่เลย
พี่ไม่ต้องพูดเลยนะ พี่ทำให้ฉันเนี่ยเสียหน้ายังไม่พอ พี่ยังทำให้เพื่อนเกลียดฉันอีกอะ
แต่สิ่งที่พี่ทำไปอ่ะ พี่มีเหตุผลของพี่นะ
เหตุผลอะไรของพี่ ถ้าพี่มีความเป็นผู้ใหญ่มากพอพี่ควรคิดได้ ว่าพี่ไม่ควรทำแบบนี้ พี่คิดว่าฉันเป็นเด็กหรือไงถึงได้เอาขนมมาล่อแบบเนี้ย
ก็มันเป็นขนมที่หมิวชอบไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ยังไงเนี่ยมันก็ไม่ทำให้ฉันหายโกรธพี่หรอกนะ
แล้วถ้าเป็น สองอันล่ะ และถ้าเป็น สามอันล่ะ สงสัยจะยังไม่หายโกรธ อันที่สี่ล่ะ โอเค ไม่เอางั้นพี่เอาไป
เอาสิ เอาแต่อันแรกแล้ว
ว่าไงนะ
เปล่า ฉันไม่เข้าใจอ่ะว่าทำไมพี่ถึงต้องแต่งตัวแบบนี้อ่ะทำไม
เพราะมันเป็นแผนของพี่ไงล่ะ
ฮะ แผนอะไรอ่ะ
นี่ปานวาด ทำไมแกถึงไปเป็นเพื่อนกับยายหมิวได้อะ แกเคยพูดไม่ใช่หรอว่าแกไม่ชอบยายหมิวอะ
โอ้ยนี่ฉันก็ไม่ได้สนิทอะไรกับมันมากนักหรอกแก ถ้าไม่ติดว่าบ้านมันรวยแล้วมีพี่ชายที่หล่อล่ำนะแก ฉันไม่คบมันเป็นเพื่อนหรอก
ก็จริงของแกนะ ว่าแต่ แกจะเอาไงต่ออะ
โอ้ยนี่ฉันวางแผนไว้แล้วแหละแก ยังไงวันเนี้ยฉันก็จะต้องได้คุยกับพี่ชายยายหมิวแน่นอน แล้วทีเนี้ยพี่ชายของมันก็จะตกหลุมรักในความสวยของฉันทันทีแก
แหม มันหน้าขนาดนั้นเชียว
ก็ใช่สิยะ นี่ถ้าเกิดว่าฉันได้เป็นแฟนพี่ชายของยายหมิวนะฉันก็จะได้นอนบนกองเงินกองทองและฉันก็จะไม่ต้องทำงานทำการอะไรเลยเหรอแก
จ้าจ้าขอให้สมหวังนะเพื่อนคนสวย
นี่น้องของฉันมีเพื่อนเป็นคนแบบนี้เหรอเนี่ย ฉันต้องเปิดโปงท่าแท้พวกนั้น ให้น้องสาวของฉันรู้ความจริงให้ได้ ว่าแต่ ทำไงดีอะ
ไม่มีตังค์กินข้าวเลยครับ1 บาท2 บาทก็ได้ครับ
ที่แท้ ก็เป็นแบบนี้นี่เอง ขอบคุณนะคะพี่เฟิร์สแล้วก็ ขอโทษด้วยที่เข้าใจพี่ผิดไปอ่ะ
ไม่เป็นไรหรอกก็เราเป็นน้องสาวของพี่นี่ พี่ก็ต้องปกป้องน้องคนนี้อยู่แล้วนะ ไปหาอะไรอร่อยๆกินกันดีกว่า
จริงเหรอพี่เฟิร์สได้สิงั้นเนี่ยหมิวอ่ะ จะกินให้เยอะๆเลยแต่พี่เฟิร์สต้องเลี้ยงหมิวนะ
ได้สิเดี๋ยวพี่เลี้ยงเอง
โอเค ไปเลย
อ่ะเดี๋ยวพี่ถือให้
มานี่ อันนี้ห้ามไม่ได้
เอา
เอาดอกไม้ไป
ตังก็ห่วงเนาะ
มา
โอ้
เร็วเร็วเร็วหิวแล้ว ร้อนมากเสียเวลาเนอะแก ฉันก็ร้อน
ว่าพิกกี้ เรียนจบสักทีนะ ฉันมีอะไรจะให้ด้วยแหละ
หยุด ไม่ต้อง
นี่มันยายนุ่น เพื่อนเก่าที่เคยอยู่ในแก๊งสี่สาวของเราตอนปีหนึ่งนี่
ใช่ ฉันเอง ฉันมาแสดงความยินดีกับพวกเธอนะ
ฮะ อะไรนะ คนที่กระจอกกระจอกเรียนไม่จบอย่างเธอน่ะเหรอจะมาแสดงความยินดีกับพวกฉัน นี่เอาเวลาที่เหลือของเธอเนี่ยไปพัฒนาตัวเองให้มันดีกว่าเดิมดีกว่าไหม คนที่ไม่มีการศึกษาและไม่มีใบปริญญาอย่างเธอไม่มีวันเจริญขึ้นมาได้หรอก
ทำไมพวกเธอถึงพูดกับฉันแบบนี้ล่ะ เหมือนอย่างกับว่าเราไม่เคยเป็นเพื่อนกันมาก่อนงั้นแหละ
ก็ใช่นะสิ พวกฉันอะไม่มีเพื่อนจนๆแบบแกหรอก ไปวาดกลับ
ปะ
ชิ
แก แก สวยอ่ะอุ้ยทำไมรถคันนี้สวยจังเลยแกเรามาเซลฟี่กันเอาไว้อัพลง story
เอาสิแก มา เดี๋ยวฉันถือให้ เพราะว่าฉันจะได้เด่นสุด
ขอโทษนะครับ ช่วยออกไปไกลๆรถพี่ด้วยพอดีมันเกะกะ พี่กลัวรถจะเป็นรอยอะ
พี่เฟิร์ส นี่รถพี่เหรอ พี่เป็นขอทานไม่ใช่เหรอเนี่ย
ใช่ หรือว่า พี่หลอกพวกฉันอย่างนั้นเหรอ
ถ้าใช่ แล้วจะทำไมเหรอครับ พี่จะแต่งตัวแบบไหนมันก็สิทธิ์ของพี่ไม่ใช่เหรอครับ มีแต่พวกน้องที่พูดจาดูถูกพี่และยังต่อว่าน้องสาวของพี่ด้วยถ้อยคำแย่ๆอีก
คือว่าเรื่องนั้น ฉันขอโทษนะคะ ฉันไม่ได้ตั้งใจอ่ะ ยกโทษให้ฉันเถอะนะคะ นะพี่เฟิร์ส
เรื่องอะไรเหรอครับ ที่พี่จะต้องยกโทษให้กับคนที่มาหลอกน้องสาวของพี่อะ ฝันไปเถอะ
หมิว นี่เราเป็นเพื่อนกันไม่ใช่หรอ เธอช่วยคุยกับพี่เฟิร์สให้หน่อยสิ นะนะนะ
จริงสิ ฉันนี่มีเพื่อนที่น่ารัก แล้วก็ จริงใจอยู่นี่นะ แต่มันคงไม่ใช่พวกแกหรอก เพราะว่าพวกแกเนี่ย มันเป็นแค่ เพื่อนกิน อ้าวนุ่น
หมิว ดีใจด้วยนะ ฉันมาแสดงความยินดีให้กับเธอนะ
ขอบคุณนะ ขอบคุณที่ยังไม่ลืมกัน
ฉันให้ของขวัญวันเรียนจบ500,000
500,000ขอบคุณนะ
อ้าวที่รัก ทำไมมาไม่บอกก่อนล่ะครับจะได้มาพร้อมกัน ใช่ นี่แฟนพี่เอง
พี่เฟิร์สคะ เรารีบไปกันดีกว่าค่ะ เพราะว่าหนูเนี่ยไม่อยากอยู่ตรงนี้นาน เหม็นขี้หน้า
ไปกันเถอะนุ่น ไปฉลองกันดีกว่า
พี่เฟิร์สคะเดี๋ยวก่อนค่ะพี่เฟิร์สอย่าเพิ่งไป
นี่แกจะไปเรียกเขาทำไม เขามีแฟนแล้วนะ